เออเช็คทีกัน โอ้ย โอเคครับผม สวัสดีครับผม ทุกคนก็อยู่กับผมในเกม กับเกม Minecraft ครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมา ไปที่เกาะใหญ่ครับผม แต่ผมว่า จะไป จะไปเลยไหมเนี่ย เออ เอาไก่ไปด้วย เผื่อเอาไปกินครับผม ผมกะว่าจะไป โอ้จริงด้วย ผมว่าอยู่ผมลืมอะไร ผมลืมย่างเนื้อ เออ ผมจะใช้หนังยังไงเนี่ย อ๋อ ต้องใช้สี่อัน ผมต้องไปเกาะร้างครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมว่าจะรอดไหม หรือว่าต้องไปตอนเช้าดี ถ้าไปตอนเช้าผมขี้เกียจรอผม ไม่ใช่อะไร เฮ้ย แม่มดครับผม สุดยอดเลย โอเกียดอกเบี้ย อึ๊บ อึ๊บ นี่ ตายซะ โอ้โห แม่มดติดเรือผม สุดยอดเลย แม่มดติดเรือ ก็ตายสิครับผม ติดเรือ สุดยอด นี่ผมเวลสองแล้ว ผมจะเก็บเวลไว้เยอะผม ไว้ enchant อุปกรณ์ ถ้าเกิดในอนาคตครับผม อืม โอ้ยจริงด้วยผมว่าอยู่ผมลืมครับอะไร pickaxe เขาเรียกว่าอะไร เออ ขวน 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 ขวนหินครับผม ขวน ขวนหิน ขวน ขวนหินครับผม โอ้ย พูดไม่ถนัดอีก ผมจะใช้จนกว่าไอ้ขวานนี้จะพังครับผม เอาเฮ้ย ต้นไม้นี้พังแล้ว ไม่ใช่สีหมดแล้ว ขุดตรงนี้ต่อ ใช้จนกว่ามันจะพัง โอ้ พังละ เรียบร้อยผม ผมจะทำการ คราฟ เออ เขาเรียกว่าอะไร ขวานหินครับผม มันทำให้ มันทำให้ มันทำให้ขุดไวขึ้นผม เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าตัดดีกว่า ไม่ใช่ขุด เรียกก็ผิดอีก ปึ๊บ เอาหินมา อ่า ขวาน อันดับต่อมาผมก็ต้องค้าอะไรต่อ คิดไม่ออก เอาว่าผมจะตัดไปตอนที่ไปถึงเกาะร้างครับผม โอ้ ดอกธนูเก็บไว้ โอเคตัดเลย
มันให้มาน้อยจังวะเนี่ย
โอเค
ให้น้อยมาก
โอเคผมตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะใหญ่ครับผม ซึ่งผมจะมาผจญภัยต่อเลย ตะลุยเกาะใหญ่ เฮ้ย เจอปรสิตตัวยักษ์ครับผม โอ้โหสุดยอดเลย สู้ไหวไหมเนี่ย เออ นี่ไงปรสิตข้างล่างครับผม ต้องตีมันนะผม ต้องตีมัน โอ้โห ตีมันไม่โดน เฮ้ย มันจะตีผม โอ้ สวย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 นี้ก่อน โอ้ มันตายผม โอ้โห เอ้ย เกือบตาย อุ้ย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 หนีก่อน อุ้ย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  โอ้โห สวยสวยแล้วเกือบตาย วาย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  โอ้สวยแล้วผม ผมขึ้นมาอย่างนี้แล้วผมจะรอดเลยเนี่ย หาวิธีฆ่ามันก่อน เฮ้ย เฮ้ย จะฆ่าผมอ้า โอ้ ตายเลย โอ้โห ไม่น่าเลยครับผม ตายเลย ไม่ ไม่น่าสู้กับมันเลย ไม่น่าหาเรื่องมันก่อน แต่ไม่เป็นไรครับผม ของก็ไปเก็บใหม่ได้ครับผม แต่ถ้าว่าผมจะตายอีกรอบไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันผม ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอ้โห ผมตายผมไม่น่าเลย ผมตัดไปตอนไปฆ่ามันได้ครับผม เอาไว้หน้าจอ โอเค ทำคลิปต่อ ตอนนี้ผมผมก็ได้ทำการเจอโลมาผม ผมต้องตามไป เฮ้ย อะไรเนี่ย ข้างล่าง โอ้โห ผมลืมทางพาถังออกซิเจนมาด้วยครับผม โอ้โห ถ้าเขาบอกว่า เออ อุ้ยอุ้ยปลาพิษ สวยแล้ว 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 อ๋อ ปลาพิษ ปลาพิษ โอ้ย โอ้ย ไม่ไม่โอ้โห จะตายไหมเนี่ย ฟูฟูโอ้ย ดีก่อนดีก่อนอุ้ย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 เกือบตายผม วาย โอ้โห ตาย ไม่ โอ้โห ปลาพิษ โอ้โอ้ย ผมติดยาผมตอนนี้ เอา อัดคลิปอยู่ โอ้ยผมตัดไปตอนไปถึงแล้วผม โอ้ยโอ้ยอุ้ยเจออุ้ยปลาพิษ ออกก่อนอุ้ย อุ้ยเกือบตายครับผมสวยแล้ว ดูก่อนอัดคลิปยังโอเคอัดคลิปแล้วผม นี่ก็ดูบ่อยเหลือเกิน ผมว่าจะไปฆ่าไอ้มึงตัวนั้นนะผมแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนครับผมแต่ก่อนอื่นก็ต้อง คราฟดาบก่อน เดี๋ยวไม่มีอะไรฆ่ามัน โอเคผมได้ดาบแล้วถึงเป็นดาบไม้กระจอกกระจอกก็เถอะ ดีกว่าไม่มีอาวุธครับผม เอาเฮ้ย ผมมาเกาะตัวเองแต่ตอนไหนอ๋อผมผมขี่อ้อมผมหลอน ขอโทษนะผมเมื่อกี้ เออ นี่ครับผมผมต้องขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่ แล้วก็กลับไปที่เดิม คลิปนี้ผมผมไม่ได้ตัดต่อโดยแอปแค่คัทนะผมเพราะว่าคลิปนี้มันจะยาวพิเศษนะผมถ้าผมตัดต่อมันจะยาวมากเขาเรียกว่ามันจะนานนะผม อุ้ย เฮ้ย โอ้โหสุดยอดเลยยังไม่ได้ทำทำอะไรตายแล้ว แล้วผมจะไปฝั่งตรงข้ามไงเนี่ย เหาะไปเหรอเหาะไปที่ไหน อืมหาวิธีก่อนนะผม วิธีไปโดยที่ไม่ตาย โอ้ หรือว่าผมต้องขับซิกแซกครับผมมันถึงจะรอด ปึ๊บ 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 ผมออกจากเกาะร้างไม่ได้ครับผมโอ้ แย่ไหมครับผมผมออกจากเกาะร้างไม่ได้เพราะว่าปลาปลามันจะฆ่าผมผมพวกปลาปรสิต นั่นแหละ มันจะฆ่าผม อ่า โอเคครับเรืออีกรอบผม ครับเรือ โอเคบอกว่าพวกปลาตัวนั้นผมมันคงไม่ตามผมมานะ โอ้นั่นไงตรงที่ผมตายครับผมดูจากเรือ เรือล่ม ตอนนี้ผมก็ต้องรีบผมไม่งั้นไม่งั้นไม่รอดแน่ ฟืบ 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 โห เฮ้ยผมได้ยินเสียงปลาครับผม รีบหนีก่อนรีบหนีก่อนปลาพิษจะฆ่าผมตาย แล้วก็คาบ ดาบด้วยผม ผมจะไปเอาของคืนยังไงเลยเนี่ย เออ เฮ้ยผมเจอผมเจอถ้ำครับผม ผมจะรู้ยังไงเนี่ยว่าเคยมาสำรวจแล้ว วิธีการสังเกตของผมก็คือ ผมจะต่อบล็อกยาวผม เอาเป็นบล็อกไม้แล้วกันเอาสักประมาณ แปดบล็อกก็พอผมสูงๆหน่อย ปึ๊บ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 โอเค ทำทางนี้ผม แค่นี้ผมก็รู้ว่าผมว่าที่นี่มันมันมีเหมืองโอเค ผมก็จะไปผจญภัยยาวผม เฮ้ยวัวเจอวัวผม แหล่งอาหาร อือผมกลัวอย่างเดียวผมกลัวหาทางกลับบ้านไม่เจอ วัว วัววัวตายซะโอ้โห โอ้โหนี่เนื้อทั้งสามชิ้นครับผม เออเอาไงต่อดี ปึ๊บโอ้โหเนื้อหมู โอเคเจอหมูผมผมจะฆ่าหมูให้หมดเลยผม มันจำเป็น ถ้าเราไม่ฆ่าเราก็จะมีอาหารกินเมื่อเราไม่มีอาหารกินก็ตายผม ขอโทษนะหมู บอกว่าไม่เป็นไร
อย่าบอกนะว่าต้องนำหาพวกนี้เหรอ
เออผมจะทำการครับ
ไปทางเพื่อนดีกว่า
ผมกล่าวว่าผมจะฟาร์มอาหารยาวให้ให้มานานมากสุดแล้วผมเพราะว่าผมจะได้ไป แบบว่าไม่ต้องมาหาอาหารใหม่อีกผม แต่ว่าผมปลูกพืชดีกว่าไหม น่าจะดีกว่าผม แต่ผมยังปลูกไม่ได้ ผมไม่มีของในการปลูกผม ไก่ นี่แหละเอาเนื้อไก่ อันนี้ก็ฆ่าสัตว์ไปก่อนผม มันจำเป็น ก็ไม่อยากเป็นคนไม่ดีนะฆ่าสัตว์นะแต่ว่ามันจำเป็นครับผม โอ้โหดูก่อนนะผม แล้วก็ ครับโต๊ะครับใหม่ ปึ๊บโอเคครับผม ขวาน ตัดไม้ต่อ เออ ใช้ขวานตีหมูผมผมใช้ขวานตีหมู หมูไม่มีหางเนี่ย ปกติหมูมันเคยมีหางผมไม่สุกจริงเลย โอ้โหฟาร์มเนื้อเยอะมากเลยผมตอนนี้ แต่ไม้ผมค่อยฟาร์มก็ได้ โอ้โห ผมกะว่าตา เอ้ยผมก็ต้องการไม้นี่นะ เพราะผมกะว่าจะทำอันนั้นครับผม ตรงเหมืองเลยครับผมเหมืองตรงที่มันผมปักปักหมุดตรงนั้นผม ผมจองไว้นะ
อืม
โอ้ย ต้องหาทางกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวมันมืดก่อนนะผม มืดแล้วมันมองไม่เห็น มีแค่ดาบไม้สู้ใครไม่ได้หรอก ผมกะว่าจะไปเล่นรอบๆผมไปตามไปหาอะไรหาไม้ผมว่าเกิด ผมหาในคลิปมันน่าจะนานมากผม ไม่ใช่อะไรพื้นที่น่าจะเต็มก่อน โอ้โหผมมีอาหารกิน ผมกินเนื้อหมูก่อนนะผม เฮ้ย คนนี้ผมโอ้โหสวยมากผม โอ้โห
อืม
ปะการังสวยจริงครับผมผมยอมรับ โอ้โหผม สวยงามเลยผมเอ้ย creeper สวยแล้วผม ผมเจอโอ้โหผมตายเนี่ย นี่ก่อนนะผมนี่ก่อนนี่ก่อน แล้วมันจะเอาชีวิตรอดยังไงโอ้โหเจอ ซัมเมนเดอร์ผม โอ้ตายครับผม ไม่ไหวครับผมตายอีกแล้ว โอ้ย ผมไม่ควรเดินทางตอนเช้าผม เอาไงดี คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนผมวันที่เท่าไหร่อ่ะผมก็ไม่ได้นับ สำหรับคลิปนี้ผม บ๊ายบาย